กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery นะฮะ และสำหรับการ์ตูน Delivery วันนี้จะเป็นตัวละครที่เชื่อว่าหลายๆ คนก็น่าจะรู้จักนะ ถ้าเคยดู Adventure Time นั่นก็คือกัมบอลการ์เดียนนั่นเอง หลายๆ คนก็คงเคยเห็นแล้วล่ะว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าบางคนก็ไม่รู้ว่าถูกสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูประวัติของเขากันนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ก็ฝากกดด้วย และถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ไป กัมบอลการ์เดียนคือ 2 หุ่นยนต์หน้าตาคล้ายโหลหมุนไข่ขนาดยักษ์ ที่บอนนี่เนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นผู้พิทักษ์คอยคุ้มกันอาณาจักรแคนดี้ของเธอ จากภัยอันตรายต่างๆ ที่เกินกว่าพวกบานาน่าการ์ดเนี่ยจะรับมือได้ ซึ่งการสร้างหุ่นกัมบอลการ์เดียนทั้งสองนั้นก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่เธอสร้างอาณาจักรแคนดี้ใหม่ๆ ราว 300 ปีก่อนเหตุการณ์ในเรื่อง โดยพวกเขาทั้งสองก็ได้เคารพและเรียกบอนนี่ว่าเป็นแม่ของพวกตน พร้อมกับให้ความสำคัญกับการคุ้มกันเธอเป็นหลักมากกว่าการปกป้องประชาชนชาวแคนดี้แบบที่บอนนี่ต้องการ และหลายครั้งพวกเขาก็ทำเกินเหตุไป หนึ่งในนั้นคือการปกป้องบอนนี่จากโชโกะที่เข้ามาขโมยสร้อย จนเป็นเหตุให้โชโกะเนี่ยพลาดตกลงไปในแม่น้ำกัมมันตรังสีจนเสียชีวิต สำหรับการปรากฏตัวในเรื่องนั้นกัมบอลการ์เดียนทั้งสอง ปรากฏตัวตั้งแต่ตอนแรกของซีรีส์อย่างซีซั่นที่ 1 EP ที่ 1 ชื่อตอนว่า Slumber Party Panic แล้ว โดยทั้งคู่เนี่ยได้ทำการพิพากษาฟินที่ทำผิดต่อคำสาบานของบอนนี่ แต่เนื่องจากบอนนี่ขอให้ลดโทษเพราะฟินเนี่ยเป็นเพื่อนของเธอ ผู้กัมบอลการ์เดียนก็เลยให้ฟินแก้โจทย์เลข2บวก2เท่ากับเท่าไหร่แทน และฟินก็ตอบถูก ซึ่งในตอนนี้นั้นก็ได้แสดงให้เห็นถึงพลังสุด overpower ที่สามารถหยุดและก็ reset เวลาได้เมื่อมีคนผิดคำสาบานต่อบอนนี่ ซึ่งแน่นอนว่าพลังดังกล่าวเนี่ยมันดู overpower เกินไปหน่อยทำให้ในตอนต่อๆมานั้น 2 ผู้พิทักษ์ก็เลยโดน nerf พลังลงอย่างเห็นได้ชัด ตั้งแต่โดนบอนนี่ที่ถูกเดอะลิชสิงตบคว่ำในซีซั่นที่ 2 EP ที่ 26 ชื่อตอนว่า Mortal Recoil โดนกองทัพกวินของกันเตอร์รุมในซีซั่นที่ 4 EP ที่ 24 ชื่อตอนว่า Reign of Gunter โดนแดเรนตบร่วงทั้งคู่ในซีซั่นที่ 6 EP ที่ 10 ชื่อตอนว่า Something Big โดนยานสำรวจของหน่วยซีเกอร์ปล่อยคลื่นใส่จนร่วงอีกรอบใน Event Island เรียกได้ว่าถ้าทีมงานอยากเปิดตัวศัตรูโหดๆเมื่อไหร่สองกัมบอลการ์เดียนก็จะกลายเป็นกระสอบทรายวัดพลังให้ศัตรูตัวนั้นทันที แต่ถึงจะพูดแบบนั้นกัมบอลการ์เดียนทั้งสองก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่ทรงพลังมากอยู่ดี เมื่อเทียบกับตัวละครส่วนใหญ่ในเรื่อง โดยรวมแล้วทั้งคู่ก็ยังคงทำหน้าที่ปกป้องอาณาจักรแคนดี้ได้ดีเสมอมา หลังจากที่ทำหน้าที่ปกป้องอาณาจักรแคนดี้และรับใช้บอนนี่มาเป็นเวลานาน การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของกัมบอลการ์เดียนทั้งสองก็มาถึงในตอนอวสานอย่าง Come Along With Me เมื่อกอบผู้เป็นดั่งพระเจ้าแห่งความวิบัติได้ถูกอัญเชิญมาที่ทวีปอูและสร้างสมุนปีศาจขึ้นมาเพื่อทำลายทุกอย่างให้สิ้นซาก ซึ่งการ์เดียนทั้งสองเนี่ยก็ได้เข้าสู้กับสมุนของกอบอย่างสุดความสามารถทำให้การ์เดียนตัวหนึ่งถูกทำลายลงในที่สุด ส่วนการ์เดียนอีกตัวก็พลาดท่าถูกสมุนของก๊อปปล่อยเชื้อใส่ทำให้กลายพันธุ์เป็นสมุนของก๊อปไปอีกตัว ซึ่งสุดท้ายแล้วเมื่อเบตตี้ขอพรรวมร่างกับก๊อปผลของคำอธิษฐานก็ทำลายสมุนของก๊อปทั้งหมดลง รวมทั้งการ์เดียนกลายพันธุ์ด้วย เป็นอันปิดฉากเรื่องราวของสองผู้พิทักษ์แห่งอาณาจักรแคนดี้ลงในที่สุด แต่แม้สองผู้พิทักษ์จะถูกทำลายไปแล้ว แต่ตำแหน่งผู้พิทักษ์แห่งอาณาจักรเนี่ยก็ไม่ได้เว้นว่างแต่อย่างใด เมื่อในอีกพันปีต่อมาก็ได้ปรากฏตัวผู้พิทักษ์คนใหม่ มาทำหน้าที่ปกป้องชาวแคนดี้ นั่นก็คือ Prize Ball Guardian Guardian ขนาดยักษ์ที่บอนนี่สร้างขึ้น ซึ่งตัวใหญ่กว่ากัมบอลการ์เดียนแบบเทียบไม่ติดเลย ซึ่งตัว Prize Ball นั้นก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ Guardian ผู้พิทักษ์ชาวแคนดี้ที่ตอนนี้จำศีลอยู่ในลูกกาชาปองในหัวเขาอย่างเดียว แต่ยังทำหน้าที่เป็นที่อยู่อาศัยใหม่ให้กับชาวแคนดี้ในตัวอีกด้วย สังเกตได้ว่าภายในตัวเขาเนี่ยจะประกอบไปด้วยห้องมากมายนับไม่ถ้วน ถ้าพูดให้ถูกก็คือ Prize Ball Guardian นั้นเป็นอาณาจักรแคนดี้เวอร์ชั่นเดินได้นั่นเอง ซึ่งในอนาคตเราจะได้รู้อะไรเกี่ยวกับตัว Prize Ball Guardian อีกไหม ก็ต้องติดตามกันต่อไปใน Adventure Time Distant Lands นะครับ พลังและความสามารถ ตัวกัมบอลการ์เดียนทั้งสองถูกสร้างมาเพื่อปกป้องอาณาจักรแคนดี้ ดังนั้นความสามารถต่างๆ ก็จะเกี่ยวกับการปกป้องเมืองเป็นหลัก ไม่ว่าจะสามารถปล่อยลำแสงออกมาจากปากและตาเพื่อยิงใส่ศัตรู พละกำลังที่มหาศาลรวมทั้งสามารถปล่อยแก๊สยาสลบได้ นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการตรวจจับพลังงานชั่วร้าย และอันตรายที่จะมายังอาณาจักรแคนดี้ได้ เช่นพลังมนต์ดำ สัตว์ประหลาด คนขี้โมโห หรือแม้แต่ตัวตนชั่วร้ายอย่างเดอะลิชที่แม้มันจะสิงร่างคนอื่นอยู่ กัมบอลการ์เดียนทั้งสองเนี่ยก็สามารถตรวจเจอได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ดี ความสามารถนี้ตรวจได้เฉพาะสิ่งที่เป็นอันตรายหรือสิ่งที่ชั่วร้ายจริงๆเท่านั้น นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมไอซ์คิงเนี่ยไม่ได้ชั่วร้ายนะ แต่แค่เพี้ยนเฉยๆ ถึงได้ผ่านการป้องกันของกัมบอลการ์เดียนมาลักพาตัวบอนนี่ได้ตลอดนั่นเอง นอกจากนี้ในตอนแรกสุดอย่าง Slumber Party Panic นั้นกัมบอลการ์เดียนทั้งสองเนี่ยก็ยังมีความสามารถสุด overpower อย่างการหยุดและบิดเบือนเวลาเมื่อมีคนทำผิดต่อคำสาบานบอนนี่อีกด้วย แต่ในตอนต่อๆมานั้นก็ไม่มีการพูดถึงความสามารถนี้อีกเลย ซึ่งคาดว่ามันก็คงจะโกงเกินไปอะแหละ และก็จบกันไปแล้วกับประวัติของกัมบอลการ์เดียนก็คือมีแค่นี้แหละนะ ส่วนอนาคตนั้นจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปใน Distant Land แต่ถ้าไม่มีใน Distant Land ก็คือพักไว้แค่นั้นเลยนะสำหรับวันนี้การ์ตูน Delivery ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ไร